วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปสำหรับการปล่อยบอทฟาร์มแบบ auto ครับ วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากๆครับ เพียงแค่เรานะครับ search Google หรือว่ากดลิงก์ใต้ description ครับ และกดเข้าเว็บ UgPhone มา กดคำว่า Pay Now ครับ เขาจะมีให้เรานะครับกรอก ID และ Password ครับ เมื่อเรากรอก ID และ Password เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะพาเรานะครับมาสู่หน้าตาโปรแกรมของเขา และหลังจากนั้นครับเราสามารถกดดาวน์โหลดเกมได้เลย ซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถเปิดเกมได้หลายจอมากๆครับ และเมื่อคุณอยากดาวน์โหลดเกมนะครับ ให้คุณเข้าไป 1 หน้าจอครับที่คุณซื้อไว้ และกดไปที่ Game Center ครับ จะมีเกมให้คุณเลือกมากมายเลย และในกรณีคุณหาเกมจากหน้า Game Center ไม่เจอ คุณสามารถกดค้นหาด้านบนได้ และ search เกมที่คุณต้องการครับ เมื่อคุณ search เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดดาวน์โหลดและติดตั้งเกมตามนี้ได้เลย และสำหรับแอป UgPhone ครับ มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกใช้มากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ UVP ครับ GVP KVP ครับ MVP แล้วก็ HVP ครับ ซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับจะเป็น UVP จะเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทต่อวันเท่านั้น แต่ตอนนี้นะครับผมแนะนำเป็นตัว GVP ครับ แพงกว่านะครับเพียง 2 บาทต่อวัน ก็ตกวันละ 12 บาทนะครับสำหรับตัว GVP แต่แพ็กเกจที่แนะนำที่สุดครับในปัจจุบันก็คือตัว MVP สำหรับตัว MVP เนี่ยจะแพงขึ้นนะครับถึง 7 บาทเลยจากตัว UVP ซึ่งจะตกวันละ 17 บาทต่อวัน แต่ว่าได้แรมนะครับอยู่ที่8 กิกและ 8 core ด้วยทำให้เรานะครับเล่นเกมได้ราบลื่นมากๆครับ ส่วนตัว SVP เนี่ยผมได้ใช้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เป็นแพ็กเกจสูงสุดนะครับ ซึ่งตัว SVP เนี่ยจะตกวันละนะครับ 30 บาทต่อวัน แต่เพียงแค่ใช้ตัว MVP เนี่ยก็สามารถใช้ได้ราบรื่นแล้วสำหรับใครอยากลองใช้นะครับ สามารถเริ่มต้นแพ็คนะครับด้วย GVP และ MVP ได้เลยนะครับ และเมื่อเราซื้อแพ็กเกจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเข้าเกมและปล่อย auto farm ได้ตลอดเวลาเลยครับ ไม่ว่าเราจะปิดแอปไปแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะปิดมือถือไปแล้ว ไม่ว่าเราจะปิดคอมไปแล้ว เราจะปล่อยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยปล่อยฟาร์มแล้ว เราสามารถกดปิดนะครับ และกด Play Now ครับ เพื่อเข้าแอปใหม่ เกมก็ยังจะเล่นให้เรานะครับอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเดิน quest ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทสามารถใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยสำหรับใครอยากจะลองใช้นะครับ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description ได้เลย และอย่าลืมกรอกโค้ด over55 เพื่อได้รับส่วนลดต่อครั้งกันด้วยนะครับ แต่หากท่านใดสนใจเติมเงิน ผมแนะนำร้านยาดาเกมเซ็นเตอร์ มีเกมให้คุณเลือกเติมมากมาย เติมถูกลงกว่าเติมเองแน่นอน สามารถกดลิงก์ใต้ description ไปเติมกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมบอกมาจากช่อง OverLose กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ แล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Odin Valhalla Rising ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาแนะนำครับสำหรับ 8 อาชีพครับที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยในวันที่ 29 เมษายนนี้ ว่ามีอาชีพอะไรกันบ้าง และแต่อาชีพนะครับน่าเล่นยังไง damage เยอะไหมมีอะไรที่เราน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เรามาเริ่มอาชีพแรกกันเลยนะครับสำหรับตัวดาบโล่นะครับเอาไหม เรามาเริ่มอาชีพแรกกันเลยครับสำหรับชายหนึ่งเดียวของเราครับก็จะแบ่งเป็น 3 คลาสในเซิร์ฟเวอร์ Japan แต่ว่าที่เข้ามาในไทยครับจะมีเพียงแค่ 2 คลาสเท่านั้น ก็คือดาบโล่และดาบใหญ่ครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวดาบโล่ครับสำหรับดาบโล่นะครับจะเป็นอาชีพนะครับที่มี damage ค่อนข้างเบาเลย แต่ว่าความถึกนะครับให้เป็น number one เลยครับและมี skill นะครับที่ใช้ในการ stun รวมถึง skill นะครับที่ใช้ในการ provoke ครับที่ทำให้ศัตรูมาตีเราคนเดียว เรื่องการเก็บเวลเนี่ยเรียกได้ว่าเก็บเวลได้ยากมากๆครับส่วนในเรื่องคอนเทนต์ PVP นะครับในรูปแบบเป็น GVG หรือการ PVP แบบ 55 และ 33 ครับจะเป็นตัวที่ยืนแนวหน้าได้ดีมากๆสำหรับใครนะครับที่ชอบตัวแท้งถึกๆครับ damage ไม่แรงมากครับเน้นยืนนานๆเพื่อ support เพื่อนๆครับหรือว่ารับบาทาไปเรื่อยๆสำหรับการ PVP แนะนำครับสำหรับดาบโล่เป็นอาชีพแรก และในคลาสที่ 2 ครับของตัวผู้ชายคนนี้นะครับก็คือ Warrior ครับสำหรับ Warrior เนี่ยจะมี damage นะครับถ้าตีเป็นคะแนน 5 คะแนนครับผมจะให้ไปอยู่ที่ 3 คะแนนเลย เป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงครับแต่ไม่ถึงกับแรงมาก แต่ว่านะครับตัว Warrior ครับจะมี skill ที่ใช้ในการดึงศัตรูเข้ามา และมี skill ที่ใช้ในการ stun รวมถึง skill buff ต่างๆ ที่ทำให้เขาตีแรงนะครับทำให้ตัวของเขานะครับยืนใน field ได้นานมากๆ และโดยเฉพาะนะครับใครที่ชอบ PVP ครับแบบ 1-1 ชอบไล่ฆ่าคนครับสำหรับอาชีพนี้ครับตอบโจทย์มากๆ การ PVP 1-1 ของเขาครับไม่ว่าจะเป็น skill ถีบนะครับหรือว่าเป็นการตีให้ล้มครับก็จะสามารถ CC ให้ศัตรูอยู่กับที่ได้นานมากๆ และเขาจะรีด damage นะครับได้อย่างสุดล้นเลยครับและอย่างถัดไปครับสำหรับตัวดาบโล่ในเรื่องการฟาร์มครับเรียกได้ว่าฟาร์มได้ดีในระดับหนึ่งครับเพราะว่ามี damage ค่อนข้างรุนแรง ความถึกนะครับอยู่ที่ระดับ 3 ก็คือกลางๆนะครับไม่ถึกมากไม่บางมาก การเก็บเลเวลนะครับผมให้เป็น 2 คะแนนครับก็เก็บเวลได้เร็วนะครับกว่าดาบโล่แต่ก็ไม่ได้เร็วเทียบเท่ากับอาชีพอื่น เรียกได้ว่าเป็นกึ่งกึ่ง balance ครับไม่ว่าจะเป็น PVP และ PVE สามารถเล่นได้อย่างสนุกแน่นอนครับและอาชีพที่ 2 ที่จะเข้ามาครับก็จะเป็นตัวนักเวทครับนักเวทก็จะแบ่งเป็น 2 คลาสเช่นกัน เรามาเริ่มที่คลาสแรกกันดีกว่าครับเป็น Archmage หรือว่านักเวทสายขาวนั่นเอง นักเวทสายขาวเนี่ยครับสำหรับการเก็บเลเวลครับเป็นการ PVE ต่างๆครับเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆทำให้เรานะครับเก็บเลเวลได้ไว แถม damage ครับรุนแรงด้วยเป็น damage skill วงกว้างครับทั้งมี stun ครับมี slow แล้วก็ damage ของเขานะครับตีศัตรูได้ถึง 5 ตัวกันเลยทีเดียว และถ้าเกิดว่าคุณนะครับทำของได้ถึงในระดับหนึ่งการฟาร์มเนี่ยเรียกได้ว่าราบรื่นสุดๆครับเป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับ PVE ส่วนสาย PVP ครับก็แนะนำครับสำหรับ 1-1 เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการ PVP แบบ 3-3 นะครับหรือว่าเป็นการ GVG หรือ Guild War นั่นเอง จะทำให้เรานะครับสร้าง damage นะครับหรือว่าทำให้ศัตรูนะครับปั่นป่วนได้มากๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับจะสามารถ slow ได้ติดสถานะต่างๆ ได้ แถมยังช่วย stun ด้วย และตีศัตรูได้หลายตัวด้วยครับ ส่วนในเรื่องการเก็บเวลครับเรียกได้ว่าดีสุดๆครับเพราะว่าอย่างที่เห็นกันนะครับ skill ของเขานะครับจะเป็น skill หมู่เก็บเวลได้ดี แต่ความบางนะครับเรียกได้ว่า 1 ดาวกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าโดน damage แรงมากๆครับสำหรับตัวนักเวท Archmage ตัวนี้ครับและในคลาสที่ 2 ครับสำหรับตัว Mage ครับก็จะเป็น Dark Mage ครับหรือนักเวทสายมืดนั่นเอง นักเวทสายมืดครับจะค่อนข้างแตกต่างกับ Archmage อย่างมากครับเพราะว่านักเวทสายมืดเนี่ยจะเป็นตัว PVP ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะการ PVP แบบหมู่ครับไม่ว่าจะเป็นสถานะนะครับที่ทำให้ติดพิษ หรือว่าสถานะแช่แข็งครับที่ทำให้เป็นหินและสถานะเสกนะครับให้เป็นสัตว์เลี้ยงครับรวมถึงสถานะต่างๆ ที่เรียกได้ว่าแปะ debuff ได้อย่างสุดล้นครับทำให้ตัว Dark Mage เนี่ยทำหน้าที่ครับในการ PVP ไม่ว่าจะเป็น 1-1 ครับ 3-3 หรือ 5-5 ดีทั้งหมด 3 คอนเทนต์เลย แต่เรื่องความบางของเขาครับก็ยังอยู่ในระดับ 1 ดาวเช่นกัน โดน damage แรงครับอาจจะต้องเล่นเชิงนิดนึงทำของนิดนึงครับเพื่อจะได้เล่นสนุกขึ้น และสำหรับการเก็บเลเวลครับอาจจะเก็บได้ช้านะครับกว่า Archmage นะครับเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยมันไม่เป็น damage ตุ้มเป็นก้อนใหญ่ครับมันจะเป็น damage dot ซะส่วนใหญ่ครับสำหรับตัว Dark Mage ตัวนี้ แต่ว่าสำหรับเรื่อง damage นะครับผมให้เป็นระดับ 3 ดาวแล้วกัน ก็ไม่แรงมากครับและก็ไม่เบามากทำให้เรานะครับสามารถเก็บเวลได้อย่างราบรื่น แต่ว่า PVP ดีแน่นอนครับและสำหรับตัวที่ 3 ครับ เป็นสายคลาสโจรครับ ก็จะมีแบ่งเป็น 2 สายเช่นกัน สายแรกเลยครับ จะเป็นธนูครับ ธนูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น number one เลยสำหรับสาย PVE ครับ แต่ว่าธนูของเกม Odin Valhalla Rising เนี่ยมีหน้าที่ที่ดีอีกหนึ่งอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น PVP และ PVE ได้หมดเลย เพราะว่าตัวนักธนูนะครับจะมี skill นะครับที่ใช้ในการวางกับดักและ stun ศัตรูรวมถึงการยิง stun ด้วย และในการเก็บเวลของนักธนูครับ damage เนี่ยผมให้ 4 ดาวเลยนะครับ เป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรง และยังมี skill นะครับในการยิงติดพิษติด slow รวมถึง buff ที่สามารถ buff speed ให้ตัวเอง ที่ทำให้เราฟาร์มได้ไวยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับยังมีสถานะดูดเลือดด้วยนะครับของตัวเขาเอง เรื่องการเก็บเวลเนี่ยได้ว่า number one ของเกม Odin Valhalla Rising เลยก็ว่าได้ แต่เรื่องความบางนะครับก็ยัง 1 ดาวเช่นกันสำหรับตัวนักธนู ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มตังครับ การฟาร์มเลเวล การลงดันต่างๆ การ PVE ครับสายฟรี สายเติมน้อยเล่นนักธนูตอบโจทย์แน่นอน ยังไงคุณก็ผ่านพ้นในช่วงแรกไปได้อย่าง 100%ครับ และในคลาสที่ 2 ของโจรนะครับก็จะเป็น Assassin ครับสำหรับ Assassin เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายนักฆ่าที่ damage รุนแรงมากๆครับไม่ว่าจะเป็น skill stun นะครับหรือการหายตัวเพื่อลอบสังหารศัตรูครับและ damage ของตัว Assassin เนี่ยผมให้ถึงระดับ 5 ดาวเลย เป็นตัวที่ damage แรงมากๆครับเรียกได้ว่าเกือบแรงที่สุดในเกมก็ว่าได้ครับแต่ว่าความบางนะครับก็ยังเป็นระดับ 1 ดาวเช่นกัน ก็เรียกว่าเป็นการนัวครับสำหรับการ PVP 1-1 เนี่ยอาจจะตอบโจทย์มากๆ แต่สำหรับการ PVP แบบ GVG หรือการ PVP เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ครับ จะทำให้ Assassin เล่นค่อนข้างยากในกรณีของน้อยนะครับ และใครที่จะเล่น Assassin ครับ ถ้าจะเป็นสายฟรีอาจจะต้องอดทนในช่วงแรกนิดนึง เพราะว่าเรื่องความบางของเขานั่นเองครับ แต่ว่า skill ต่างๆในคอนเทนต์ PVP ครับ มี skill อยู่รอดได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น skill stun นะครับ หรือว่า skill หายตัวก็สามารถอยู่รอดได้ และสำหรับการเก็บเลเวลครับ ให้เป็นระดับ 3 ดาว ไม่ได้เก็บยากจนเกินไป และก็ไม่ได้เก็บง่ายจนเกินไปครับ และในอาชีพสุดท้ายครับก็เป็นพระนะครับจะมีทั้งหมด 3 สายอาชีพครับแต่ว่าเข้ามาเพียงแค่ 2 สายเท่านั้น จะเป็นพระนะครับคลาสแรกเลยก็คือพระคาถาครับหรือว่าพระ Saint นั่นเองสำหรับพระคาถานะครับจะเป็นตัวที่เรียกว่าได้ว่าช่วงแรกคนต้องการตัวเยอะมาก เพราะว่าตัวพระเองนะครับจะมี skill นะครับในการชุบเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นในดันหรือในการต่อสู้ต่างๆครับรวมถึง skill นะครับที่ใช้ในการโจมตีนะครับแต่ว่าการโจมตีตัวนี้นะครับให้เป็นระดับ 2 ดาวไม่ได้แรงมากครับและจะมี skill นะครับที่ใช้ในการ heal และในการ buff ด้วยสำหรับพระตัวนี้ การเก็บเลเวลนะครับจะอยู่ในระดับล่างๆเลยนะครับอาจจะอยู่ในระดับ 2 ดาว ส่วนความถึกเนี่ยในระดับ 1 ดาวครับแต่ว่าพระครับก็อย่างที่รู้ๆกันเป็นอาชีพที่หลายคนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการลงดันการ PVP ครับในช่วงแรก แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่ามีอาชีพเพิ่มเติมอย่างพินเข้ามา พระอาจจะตก meta ไปได้ครับสำหรับตรงนี้ และในคลาสที่ 2 ของพระครับก็จะเป็น Paladin ครับสำหรับ Paladin เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่หลายคนมองกันมากเลยนะครับเพราะว่าสามารถ support ตัวเองได้ครับและข้อดีของ Paladin ครับจะมี aura field ครับที่สามารถ buff ให้ตัวเองครับโจมตีไวและเพื่อนๆโจมตีไวได้ใน field ของตัวเอง และยังมี buff นะครับที่ใช้ในการ heal DoT ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆใน field ของตัวเอง จะเป็นอาชีพครับที่ทำ damage ได้ support ได้ ความถึกนะครับให้เป็นระดับ 4 ดาว แต่ว่าบางนะครับกว่าตัว Defender ครับเพราะว่า Paladin นะครับจะมี skill เอาตัวรอดของตัวเองมากกว่า และจะมี skill โจมตีที่มากกว่าครับ แต่ถ้าถามเรื่องถึง damage การโจมตีครับเท่ากับ Defender เลยคือในระดับ 1 ดาวครับแต่ว่าตัว Paladin เนี่ยจะเป็นตัวแนวหน้าครับก็คือรองจาก Defender สำหรับใครนะครับที่ชอบ support ด้วยชอบแทงด้วยครับสำหรับอาชีพ Paladin เนี่ยตอบโจทย์มากๆ และการเล่น Paladin นะครับเป็นการเก็บเลเวลนะครับจะอยู่ที่ระดับ 2 ดาวครับส่วนความถึกอย่างที่บอกไปในระดับ 4 ดาว การทำ damage นะครับจะอยู่ในระดับ 1 ดาวครับก็คือทำ damage เบาความถึกนะครับเกือบระดับ tier สูงที่สุด แต่การเก็บเวลก็ยังช้าอยู่ดี เนื่องจากว่าตัว Paladin เองครับทำ damage ในการปิดมอนได้ช้ามากๆ อันนี้นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับ 4 ตัวละคร 8 สายอาชีพครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราครับในวันที่ 29 เมษายนนี้ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับและหากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกอาชีพอะไรมาแล้ว สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้ description กันได้ เจอกันเซิร์ฟเวอร์ 4 ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับและสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม OverLose กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย